กิดขึ้นมันทำให้เกิดมีความเสื่อมเสียนะครับ ต่อมาตรฐานวิชาชีพนะครับของแพทย์นะครับ มีการเสื่อมเสียต่อมาตรฐานของเรื่องเวชระเบียนนะครับ ซึ่งทำให้ เกิดความไม่มั่นใจในโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ รวมทั้งทำให้แพทย์นะครับ ท้อแท้นะครับ มีแพทย์บางท่านเนี่ยที่เป็นแพทย์ผู้บริหารเนี่ยจะต้องเลื่อนเคสผ่าตัดเพื่อจะต้องไป จัดการปัญหานี้นะครับ แล้วก็มีแพทย์สูติแพทย์นะครับ ที่เห็น เมื่อวานนี้คงเห็นเนาะ8ท่านนะครับ ที่เราจะต้องเชิญมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่ทั้งที่จริงพวกท่านเนี่ยมีภาระหน้าที่นะครับ ที่ต้องไปดูแลผู้ป่วย ก็มีความจำเป็นที่เราจะต้อง กอบกู้ชื่อเสียงของโรงพยาบาลเรา แล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยที่จะต้องมีการกล่าวโทษร้องทุกข์นะครับ เพจที่นำข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ ข้อมูลที่เป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ โดยใช้กระบวนการทางกฎหมาย เพื่อให้ความยุติธรรมกับโรงพยาบาลปทุมธานีและกระทรวงสาธารณสุข รวมถึง ต้องกล่าวโทษบุคคลนั้นที่นำข้อมูลไปให้เพจนั้นด้วยสำหรับผู้ บุคคลเนี่ยปกติแล้วโรงพยาบาลหรือทางสาธารณสุขเราก็จะไม่ค่อยร้องทุกข์หรือกล่าวโทษอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ แล้วเมื่อวานนี้เราได้อธิบายด้วยข้อมูลเต็มที่แล้วนะครับ ใช้บุคลากรมาอธิบายเรียกว่าเกือบทั้งโรงพยาบาลนะครับ นะแพทย์8ท่านนะครับ ใช้ข้อมูลทางวิชาการ นะครับ ก็แต่ก็ยัง บุคคลก็ยังไปเสนอ หรือไปนำเอาข้อมูลเนี่ยไปนำเสนอต่อนะครับทำให้เราจำเป็นว่าจะต้องกอบกู้ชื่อเสียงของโรงพยาบาลปทุมธานีและกระทรวงสาธารณสุขนะครับ จึงจำเป็นต้องมีการกล่าวโทษร้องทุกข์บุคคลครับ
ทั้งแพ่งและอาญาเลยไหมคะที่จะดำเนิน
ใช่ครับ